สวัสดีครับ วันนี้เปิดรีวิวด้วยภาพมุมกว้างสักหน่อยครับ เพราะว่าวันนี้จะมารีวิวของที่ค่อนข้างใหญ่ครับ ก็เก้าอี้ ergonomic นั่นเองครับ เก้าอี้ ergonomic ที่ดีสำหรับพงคือเก้าอี้ที่เวลาที่เรานั่งในท่าที่ถูกต้องแล้วเราก็จะนั่งได้สบายนั่งได้นานนะครับ แต่ว่าการที่จะนั่งต่อเนื่องนานๆ ก็ไม่ใช่อะไรที่ดีครับ เราควรจะเปลี่ยนท่าทางถ้าได้สักทุกๆ ชั่วโมงก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ วันนี้มาดูกันนะครับว่าเก้าอี้ ergonomic ที่ผมจะรีวิวมีกี่รุ่นนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเริ่มจากตัวทางด้านขวามือก่อนครับ ตัวนี้ก็เป็น Herman Miller รุ่น Embody นะครับ แต่ว่ามีความพิเศษก็คือเป็น Embody ที่ X กับ Logitech นะครับ มีการ collab กันก็จะออกมาเป็นเก้าอี้ gaming ที่มีความเป็น ergonomic ที่ดีมากๆครับ อย่างแรกเลยเก้าอี้รุ่นนี้จุดที่ต่างจากเก้าอี้ ergonomic ทั่วๆไปจะเห็นว่าตัวพนักพิงหลังหรือว่าแผ่นที่จะมา support หลังของเรานะครับ มีขนาดเล็กมากๆ เมื่อเทียบกับเก้าอี้ทั่วๆไป แต่ว่ามันเจ๋งมากๆครับ เพราะว่าเท่าที่พงลองนั่งมาเก้าอี้รุ่นนี้เป็นเก้าอี้ที่ตัวพนักพิงหลังเนี่ย support หลังได้ดีมากที่สุดรุ่นหนึ่งเท่าที่พงได้ลองมา แล้วก็ความพิเศษยังมีอีกนะครับ อย่างต่อไปก็คือมันสามารถที่จะปรับองศาหรือว่าปรับความกระชับของแผ่นหลังได้ดีมากๆนะครับ ปรับได้ละเอียดสุดๆ ตรงนี้หลักการออกแบบก็จะแตกต่างจากเก้าอี้ทั่วๆไปค่อนข้างเยอะนะครับ ทาง Herman Miller บอกว่าพนักพิงหลังตรงนี้ออกแบบมาเพื่อให้เวลาที่เราใช้แล้วเนี่ยก็จะมี feeling หรือว่ามีลักษณะของกระดูกสันหลังเนี่ยจัดอยู่ในแนวที่เหมือนเวลาที่เรายืนครับ ก็จะเป็นแนวที่สามารถรักษากระดูกสันหลังได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับมันเกิดจากตัวแผ่น support ด้านหลังนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีลวดลายที่ค่อนข้างดูแปลกตา แต่ว่าความเจ๋งก็คือมันสามารถที่จะขยับได้ครับ แล้วในแต่ละส่วนก็จะขยับได้แตกต่างกันนะครับ มีความอ่อนมีความแข็งแตกต่างกันไป จากแผ่นรองหลังตรงนี้ที่เรียกว่า Pixelate ก็เลยทำให้เราเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าวิธีการออกแบบของ Herman Miller ในรุ่น Embody ก็จะมีพนักพิงหลังทำให้พนักพิงหลังของเก้าอี้ตัวนี้มัน support หลังของเราได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ต่อมาที่อยากจะให้เห็นเลยครับว่ามันแตกต่างจากเก้าอี้ทั่วๆไปก็คือตัวเบาะรองนั่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นเบาะรองนั่งที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ตัวที่ออกแบบมาได้ดีมากๆก็คือ มันสามารถที่จะปรับความยาวของเบาะรองนั่งได้ครับ เก้าอี้ทั่วๆไปเวลาที่เราปรับตัวความยาวเบาะรองนั่งก็จะเป็นการเลื่อนตัวเบาะไปข้างหน้า หรือว่าถอยลงมาด้านหลังนะครับ แต่ว่าเก้าอี้รุ่นนี้ครับจะไม่ใช่การขยับตัวเบาะแต่จะเป็นการยืดแล้วก็หดตัวเก้าอี้เข้ามา ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการออกแบบที่เฉพาะของ Herman Miller อีกเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีโครงสร้างหลายชั้นมากๆนะครับ นอกจากจะทำให้ตัวเบาะรองนั่งยืดได้หดเข้ามาได้ ก็ยังสามารถที่จะรองรับน้ำหนักของเราปรับสรีระตามรูปร่างของเราได้ดีมากๆด้วยครับ เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เก้าอี้รุ่นนี้ผมรู้สึกว่าเวลานั่งมันก็สบายมากๆนะครับ แต่ว่าจะมีจุดที่ แตกต่างจากเก้าอี้ของ Embody ทั่วๆไปอีกหลายจุดเหมือนกันครับ อย่างแรกเลยนะครับคือตัวผ้าไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะรองนั่ง หรือว่าตัวพนักพิงหลังเนี่ยนะครับก็จะแตกต่างจากเก้าอี้ Embody รุ่นปกติทั่วๆไปครับแล้วนอกจากตัวเนื้อผ้าที่แตกต่างกันนะครับทาง Herman Miller ก็ยังใส่ตัวชั้นโฟมเข้าไปในเก้าอี้ที่เป็นรุ่น Logitech Edition ครับทำให้ตัวเบาะกับตัวพนักพิงหลังสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่า Embody รุ่นแรกหรือว่ารุ่น Original ที่ผ่านๆมาครับแต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดใครคิดว่าเก้าอี้รุ่น Embody Logitech Edition มันดีกว่าหรือว่าอยากจะได้มากกว่า Embody รุ่นปกติที่มีขายเนี่ยตรงนี้ผมบอกว่าอาจจะต้องรอดูอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมีรายละเอียดที่แตกต่างกันครับก็คือตัวพนักพิงหลังตรงนี้นี่แหละครับคือมันไม่สามารถที่จะเอนทิ้งตัวลงไปยาวๆได้เหมือน Embody รุ่นปกตินะครับ Embody รุ่นปกติจะสามารถเอนทิ้งตัวลงไปได้ง่ายกว่าครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว Logitech เวลาเอนลงไปเนี่ยเก้าอี้มันจะพยายามดีดกลับมาครับทำให้เราเนี่ยต้องนั่งในท่าที่ถูกต้องตลอดเวลาซึ่งตรงนี้ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นความตั้งใจของ Logitech กับ Herman Miller นะครับเพื่อที่จะออกแบบเก้าอี้เล่นเกมเพื่อที่จะทำให้คนที่ต้องการเล่นเกมหน้าคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยก็จะได้นั่งในท่าที่ถูกต้องได้ยาวนานที่สุดนั่นเองครับส่วนดีไซน์ในเรื่องการแตกต่างจากเก้าอี้ในรุ่น Embody ปกติก็จะเห็นว่ามีป้ายแท็กด้านหลังครับที่เขียนว่า Herman Miller X Logitech อยู่แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัว G เด่นๆเลยครับที่พนักพิงหลังตรงนี้ทำให้เก้าอี้ตัวนี้มีความโดดเด่นขึ้นมารวมถึงมีการเล่นเส้นสายทำให้เก้าอี้ตัวนี้ดูมีมิติมากกว่า Embody ในรุ่นปกตินั่นเองส่วนเก้าอี้ในรุ่น Embody ตัว Logitech Edition ก็จะเป็นธีมสีอย่างนี้เลยนะครับก็คือจะมีโทนสีเป็นสีดำแต่ว่าก็จะออกแบบแซมด้วยสีฟ้าครับซึ่งจุดที่เด่นที่สุดก็คือพนักพิงด้านหลังเนี่ยแหละครับที่เราเรียกว่า Pixelate พนักพิงหลังที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ครับใช้สีฟ้าที่มีความโดดเด่นมากๆครับซึ่งเก้าอี้รุ่น Embody เวลาที่เราสั่งซื้อนะครับถ้าเกิดเป็น Logitech Edition เราไม่สามารถที่จะ custom เปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Embody ในรุ่นปกตินะครับเปลี่ยนสีได้มีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายครับหรือจะเป็นการ custom ตัววัสดุก็ได้แล้วก็ตัวล้อเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดเป็นล้อที่ใช้งานบนพรมขนยาวได้ดีครับล้อแบบนี้ก็จะไม่กินพรมที่เป็นขนยาวๆครับแต่ราคาก็อาจจะแรงนิดนึงครับทีนี้ถ้าเกิดจะให้พงนิยามสำหรับเก้าอี้รุ่น Embody Logitech Edition ตัวนี้พงคงต้องบอกว่ามันเป็นเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้สำหรับเด็กดีมากๆครับคือเราต้องนั่งอยู่ในท่าที่ถูกต้องตลอดเวลาแต่ว่ามันก็นั่งได้สบายมากๆจริงๆนะครับก็เป็นอีกเก้าอี้ตัวหนึ่งครับที่พงอยากจะบอกว่ามันมีความพิเศษมากๆครับแต่ถึงมันจะดีมากๆยังไงก็ตามเนี่ยเก้าอี้ตัวที่พงชอบที่สุดเท่าที่พงลองใช้งานมาก็คือเก้าอี้ตัวที่พงนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ Herman Miller เหมือนกันครับแต่เป็นรุ่น cosm ก็ถ้าเกิดใครเคยดูรีวิวของพงเมื่อสัก 3-4 ปีมาแล้วเนี่ยตัวนั้นเป็นตัวแรกนะครับที่พงซื้อไว้ใช้ที่บ้าน ตัวนี้เป็นตัวที่ 2 แล้วครับทำสตูดิโอใหม่พงก็ซื้อมาใช้อีกหนึ่งตัวเหมือนกัน แต่ว่าจะแตกต่างกันที่เก้าอี้ตัวนี้พงติดตัว arm relief ไว้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวนั้นตัวแรกที่พงใช้เนี่ยตัวนั้นเป็นแบบ no arm rest ครับ ก็จะไม่มีพนักพิงแขนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเก้าอี้ตัวนี้กันดีกว่านะครับ Herman Miller cosm นั่นเองครับ มาต่อกันที่เก้าอี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ Herman Miller cosm เก้าอี้รุ่นนี้จุดเด่นอย่างแรกที่ทุกคนน่าจะเห็นกันตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักพิงหลัง หรือพนักรองนั่งก็ทำจากวัสดุสังเคราะห์ แล้วก็เอามาถักเอามาสานกันนะครับ ก็เป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นครับ เรานั่งลงไปเนี่ยมันก็จะกระจายแรงได้ทั่วทั้งตัวเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วความพิเศษของมันเกิดขึ้นมาตรงที่เก้าอี้ที่พนักรองนั่งเป็นตะข่ายแบบนี้ครับ มันหายากแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันพิเศษมากที่สุดจริงๆ ก็คือ พนักพิงหลังเนี่ยนะครับ ยาวลงมายันพนักรองนั่งเนี่ยมันเป็นผืนเดียวกันเลยครับ มันหาเก้าอี้ได้น้อยตัวมากนะครับ ที่จะเป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้ครับทำให้เก้าอี้ตัวนี้มันมีการกระจายน้ำหนักที่ดีมากจริงๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราแอนเอนหลังไปแบบนี้ หรือว่าเวลาที่เราจะขยับเขยื้อนนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะเกิดการกระจายน้ำหนักเข้าไปอย่างทั่วถึงครับ เป็นเก้าอี้รุ่นหนึ่งนะครับที่แปลกมากจริงๆ คือคนที่ชอบเนี่ยก็จะชอบมากๆ แต่คนที่นั่งแล้วไม่ชอบก็จะไม่ชอบเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจเก้าอี้รุ่นนี้หรือจะเป็น Embody พงแนะนำว่าให้ไปลองที่โชว์รูมก่อนให้ดีนะครับ ว่าเราชอบเก้าอี้รุ่นนั้นจริงๆ หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดยังไม่แน่ใจที่จะซื้อมาใช้ยาวๆนะครับ ทาง Pergo ก็มีแคมเปญครับ ให้เราเช่าเก้าอี้มาใช้เป็นแบบ subscription ได้ครับ เป็นรายเดือน ตรงนี้พอเราใช้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าถูกใจรุ่นไหนจริงๆเนี่ยก็ค่อยสั่งซื้อเป็นตัวเต็มแบบราคาเต็มๆมาเป็นเจ้าของแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็นตัวที่พงลองนั่งแล้วเนี่ย มันมีความสบายครับ อย่างแรกที่มันเป็นผลดีจากการที่มันเป็นวัสดุถักทอเป็นตะข่ายทั้งผืนแบบนี้นะครับ ก็คือมันระบายความร้อนได้ดีมากๆครับ ตรงนี้แม้ว่าเวลาที่พงจะออกกำลังกายมาใหม่ๆนะครับ ออกกำลังกายมาหนักมากๆ แล้วกลับเข้าบ้าน แล้วมานั่งบนเก้าอี้ตัวนี้นะครับ ความร้อนก็จะไม่มีสะสมครับ ถูกระบายออกไปได้อย่างเต็มที่ทำให้คนที่มีปัญหาเวลาที่นั่งบนเก้าอี้นานๆ แล้วเกิดความร้อนสะสมขึ้นมา ถ้าเกิดนั่งเก้าอี้แบบนี้ก็จะไม่เจอปัญหานี้นะครับ แล้วก็เก้าอี้ตัวนี้ยังมีจุดเด่นอีกนะครับ ก็คือมันแตกต่างจากเก้าอี้ตัวนี้นะครับ ก็คือ Embody เนี่ยเป็นเก้าอี้ที่ปรับอะไรได้ละเอียดมากๆครับ แล้วมันก็จะ support หลัง support โค้งเว้าตามส่วนต่างๆของเรานะครับ ได้เต็มที่มากๆ แต่เก้าอี้ตัวนี้ไม่สามารถที่จะปรับอะไรได้เลยครับ ทุกอย่างปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตาข่าย แล้วก็รูปทรงที่ Herman Miller ออกแบบมาตรงนี้ครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่แตกต่างจาก Embody Logitech Edition ได้ชัดเจนมากๆก็คือเรื่องของการเอนหลังนั่นเองครับตัว Logitech Edition เวลาที่เราเอนหลังเนี่ยมันจะเอนลงไปได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวขั้นที่เราปรับระดับไว้นะครับแล้วเวลาที่เราเอนลงไปเก้าอี้ก็จะพยายามดีดเรากลับมาที่เดิมแต่ว่าถ้าเกิดเป็น cosm เวลาเราทิ้งน้ำหนักตัวลงไปเก้าอี้ก็จะไม่ดีดกลับมาครับแล้วก็ไม่มีลำดับขั้นไม่มีล็อกนะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับการทิ้งน้ำหนักตัวของเราเลยครับเราทิ้งน้ำหนักตัวน้อยเก้าอี้ก็เอนน้อยเราทิ้งน้ำหนักตัวมากเก้าอี้ก็เอนมากนะครับแล้วเวลาที่เราต้องการจะลุกกลับขึ้นมาเราก็แค่ลดการทิ้งน้ำหนักตัวครับเก้าอี้ก็จะค่อยๆเอนแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมเองครับก็อย่างที่บอกครับว่าเก้าอี้ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครนั่งแล้วชอบก็จะชอบเลยใครนั่งแล้วไม่ชอบก็จะไม่ชอบเลยครับแล้วถ้าเกิดว่าใครนั่งแล้วตอนแรกๆในเรื่องการเอนหลังเนี่ยก็จะไม่ชินแน่นอนครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครปรับตัวได้แล้วก็ชินนะครับตรงนี้ก็จะใช้งานต่อไปได้แบบไม่มีปัญหานั่นเองแล้วก็เก้าอี้รุ่นนี้ครับเป็นเก้าอี้ที่เวลาสั่งซื้อเนี่ยสามารถที่จะเลือกอะไรได้เยอะมากๆนะครับสีพื้นฐานที่ Herman Miller มีให้สั่งก็จะมีด้วยกันทั้งหมด7สีครับแล้วก็ตัวระดับพนักพิงหลังก็สามารถเลือกได้3แบบนะครับเป็น low back ตรงนี้จะสูงขึ้นมาแค่ครึ่งหลังแล้วก็ตัว mid back ตรงนี้จะสูงขึ้นมาระดับราวๆหัวไหล่ของเราแล้วก็ตัว cosm ถ้าเกิดเราสั่งแบบ high back ก็เป็นเก้าอี้รุ่นเดียวของ Herman Miller นะครับที่เราสามารถที่จะเอนศีรษะลงไปพิงที่เก้าอี้ได้ครับก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเอนศีรษะพิงลงไปหรือว่าอยากจะให้เก้าอี้มีพนักพิงคอหรือที่เรียกว่า neck rest head rest พวกนี้ตัว Herman Miller แบบ Original เนี่ยก็จะมีในรุ่น cosm รุ่นเดียวครับแล้วก็เวลาสั่งซื้อเนี่ยตัวแขนนะครับพนักพิงแขนหรือ arm rest เนี่ยสามารถที่จะเลือกได้4แบบครับแบบแรกก็คือ no arm rest นะครับก็คือไม่มีพนักพิงแขนแบบนี้เลยก็เป็นเก้าอี้ตัวหนึ่งที่ผมใช้ตอนแรกเหมือนกันครับเพราะว่าเวลานั่งทำงานบนโต๊ะเนี่ยผมใช้ตัวโต๊ะเป็นตัวรองแขนเต็มๆก็จะไม่ต้องการ arm rest ครับแล้วก็ตัวที่2เป็นแบบ fix arm ครับตรงนี้ก็จะขยับเขยื้อนไม่ได้เลยครับจริงๆตรงนี้เป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่นั่งแล้วพอดิบพอดีกับตัวระดับแขนของเรามากนะครับใครจะซื้อตัว Fix Arm เนี่ยก็แนะนำให้ลองให้ดีจริงๆครับแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการที่จะนั่งเป็นเก้าอี้ทำงานจริงๆตัวนี้แนะนำ adjustable arm ครับตรงนี้ก็จะปรับระดับสูงต่ำได้แต่ถ้าเกิดใครต้องการความสบายหรือว่าความสวยงามจริงๆก็แนะนำเป็นแบบนี้ครับตัว leaf arm ตรงนี้จะมีองศาที่แปลกๆนิดหน่อยครับเราอาจจะไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินกันนะครับแต่ว่าเวลานั่งแล้วเนี่ยก็มันวางแขนลงไปได้สบายครับเพราะว่าทำด้วยวัสดุชนิดเดียวกับที่ทำพนักพิงหลังหรือว่าตัวพนักรองนั่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาวางแขนลงไปเนี่ยมันก็จะกระจายน้ำหนักทิ้งลงไปหมดเลยครับตรงนี้นอกจากจะระบายอากาศได้ดีเหมือนกันแล้วนะครับมันก็ยังมีองศาที่พอดีกับการวางด้วยครับแล้วเวลาที่เราเอนลงไปเต็มที่นะครับมันก็จะขนานกับพื้นเลยครับก็ เป็นอะไรที่ตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะใช้งานได้ดีนะครับแต่ว่าพอลองซื้อมาใช้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันใช้งานได้ดีมากๆก็เลยทำให้เก้าอี้รุ่นนี้ไม่ว่าเราจะเอนหลังด้วยองศาแบบไหนก็แล้วแต่นะครับตัว leaf arm ก็ยังคงจะให้องศาในการพักแขนวางแขนที่สบายที่สุดครับเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ผมคิดว่าตอนแรกมันไม่น่าจะสบายขนาดนี้ครับแต่พอได้ลองใช้จริงๆก็ประทับใจครับแล้วถ้าเกิดจะเทียบกับตัว armrest ของเก้าอี้รุ่นนี้นะครับ Embody ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Logitech Edition หรือรุ่นธรรมดาก็เป็น armrest แบบเดียวกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือสามารถที่จะปรับสูงต่ำได้นะครับแค่กดทางด้านล่างของเก้าอี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ armrest ของเก้าอี้รุ่นนี้ดีมากๆนะครับก็คือเราสามารถที่จะปรับความแคบความกว้างได้นะครับถ้าเกิดว่าเราปรับแคบเข้ามาเนี่ยก็แค่ดันเข้ามาแต่ว่าองศาเนี่ยก็จะปรับด้วยครับทำให้เราวางได้ถนัดขึ้นนะครับแต่ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นคนที่ตัวใหญ่นิดนึงแล้วปรับตัว armrest เข้ามาใกล้นะครับเวลาที่ลุกเนี่ยก็อาจจะติดนิดๆหน่อยๆได้ครับก็อาจจะต้องกางออกไปนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ตัวใหญ่ๆเนี่ย ก็จะกางออกไปได้กว้างมากๆนะครับทำให้เก้าอี้ตัวนี้มันเหมาะสำหรับคนที่มีขนาดไซส์ตัวแตกต่างกันได้เยอะมากๆเหมือนกันครับก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับที่ทำให้เก้าอี้ของ Herman Miller ในแต่ละรุ่นเนี่ยมีความแตกต่างกันเยอะมากๆทำให้พงคิดว่าพงก็อยากจะย้ำกับทุกคนอีกทีนะครับถ้าเกิดว่าสนใจเก้าอี้ของ Herman Miller อยากจะให้ไปลองนั่งด้วยตัวเองให้ดีซะก่อนมาถึงบทสรุปของวิดีโอนี้นะครับเก้าอี้2รุ่นนี้อย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจริงๆครับแต่ว่าถ้าเกิดดูในเรื่องของราคาเนี่ยมันก็จะมีความใกล้เคียงกันครับแตกต่างกันไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจเก้าอี้1ใน2รุ่นนี้ก็ไปลองดูให้ชัดเจนก่อนนะครับหรือใช้บริการ Subscription ของ Pergo ตัวแทนจำหน่าย Herman Miller ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการก็ได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว Embody เนี่ยถ้าเกิดพงเข้าใจไม่ผิดตัว Logitech Edition ที่ Pergo นะครับยังไม่ได้เอามาจำหน่ายแบบเป็นทางการนะครับตัวนี้ต้องสั่งเข้ามาเองจากทางอเมริกาครับก็ตัวนี้พงได้มาจากเพื่อนของพงครับเขาส่งมาให้พงลองใช้ก็เป็นโอกาสที่ดีครับพงก็เลยเอามาทำรีวิวเทียบกับ Herman Miller cosm ตัวนี้ที่พงใช้อยู่นะครับก็เลยมีวิดีโอนี้เกิดขึ้นมาครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบวิดีโอนี้นะครับพงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อได้เป็นกำลังใจให้พงต่อไปด้วยนะครับจริงๆวิดีโอนี้ยังไม่จบนะครับเหลือรีวิวเก้าอี้ตัวนี้อีกแบบสั้นๆครับเป็นเก้าอี้ที่พงซื้อมาใช้เองในสตูดิโอนี้นี่แหละครับเป็นเก้าอี้ของ Human Scale นะครับในชื่อรุ่นว่า World One ครับเป็นเก้าอี้ที่ดีมากๆรุ่นหนึ่งจุดเด่นที่พงชอบนะครับก็คือมันมีความคล้ายกับ Herman Miller cosm ตัวที่รีวิวเมื่อกี้นี่แหละครับเราจะเห็นกันได้ง่ายๆเลยครับตั้งแต่พนักพิงศีรษะพนักพิงหลังหรือว่าเบาะรองนั่งนะครับก็เป็นเมชเป็นตะข่ายนะครับเป็นวัสดุที่เอามาสานกันตรงนี้เวลานั่งก็จะระบายอากาศออกมาได้ดีนะครับไม่เกิดความร้อนสะสมจะเห็นได้ชัดนะครับว่าพงเลือกเก้าอี้ด้วยเหตุผลนี้เป็นหลักเลยครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ระบายความร้อนออกมาค่อนข้างเยอะครับโดยเฉพาะหลังเล่นกีฬาแล้วเนี่ยกลับมาถึงห้องเนี่ยพงอยากจะ นั่งบนเก้าอี้สบายๆครับแล้วก็ไม่สะสมความร้อนนะครับตรงนี้จะเห็นว่ามันมีความคล้ายกันมากจริงๆนะครับแต่ว่าจุดที่แตกต่างกันนะครับก็คือตัวแขนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสั่งได้นะครับว่าเป็นแบบไหนแต่ว่าแขนที่ทาง Human Scale มีมาให้เนี่ยสามารถที่จะปรับความสูงได้ครับ แล้วตรงนี้เราก็สามารถที่จะปรับตัวเบาะรองนั่งได้นะครับว่าจะเอายื่นออกไปหรือว่าหดเข้ามาสั้นมากน้อยแค่ไหนครับแต่จริงๆก็จะเป็นการเลื่อนตัวเบาะรองนั่งเนี่ยแหละครับไม่ใช่เหมือน Embody นะครับที่จะยืดได้หดได้มันเป็นความพิเศษเฉพาะรุ่นของ Embody จริงๆครับแล้วก็ตัวพนักพิงหลังครับตรงนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเก้าอี้ทั่วๆไปเวลาที่เราพิงลงไปแล้วเนี่ยนะครับตัวเบาะรองนั่งก็จะถูกปรับองศาเอนขึ้นมาด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับในรุ่น World 1เวลาที่เราพิงพนักพิงหลังเอนลงไปเนี่ยนะครับตัวเบาะรองนั่งจะถูกดันขึ้นมาด้านหน้านิดนึงแทนครับตรงนี้จะไม่เหมือนการนั่งแล้วเอนนะครับจะเหมือนการที่เราแอนหลังลงไปนอนบนโซฟาประมาณนี้มากกว่าครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆของเก้าอี้รุ่นนี้นะครับเวลาที่เรานั่งทำงานนานๆแล้วอยากจะพักผ่อนหรืออยากจะผ่อนคลายสัก5นาที10นาทีเนี่ยก็สามารถที่จะเอนหลังลงไปครับเลดาวลงไปเพื่อที่จะผ่อนคลายกับตัวเองได้สักพักหนึ่งครับแล้วก็ค่อยเอนกลับมาแล้วก็นั่งทำงานต่อนะครับโดยที่ตัวพนักพิงหลังเนี่ยครับมันสามารถที่จะเอนได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับองศาให้เข้ากับการนั่งแล้วก็การทิ้งน้ำหนักตัวของเราได้ครับแล้วมันก็จะดันตัว lumbar support ด้วยนะครับดันตัวหลังล่างของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเก้าอี้รุ่นนี้แม้ว่าจะไม่ได้มี lumbar support โดยตรงเนี่ยมันก็สามารถที่จะ support หลังช่วงล่างของเราได้บ้างครับแม้ว่าจะไม่ได้ดีเท่ากับเก้าอี้ที่มี lumbar support โดยตรงนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็เป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดครับแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับเท่าที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยก็มันไม่ได้สบายเท่ากับ Herman Miller cosm หรือ Embody ตัวนี้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดใครมีงบประมาณไม่ได้สูงเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างคุ้มราคาครับยังไงถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลองหาซื้อดูนะครับตัวนี้อาจจะหาซื้อยากนิดนึงเพราะว่าโชว์รูมเนี่ยไม่ได้มีเยอะมากมายครับแล้วก็ในเมืองไทยตัว Human Scale เนี่ยไม่ได้รับความนิยมเท่ากับ Herman Miller ครับก็วิดีโอนี้จบแค่นี้ละกันครับไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้าสวัสดีครับ